เรื่องนี้เล่าไปหลายคนอาจจะมองว่าเพ้อเจ้อ หรือหนูจินตนาการไปเอง แต่เชื่อเถอะมันเป็นเรื่องจริงที่หนูเจอมากับตัว หนูเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก ศุกร์เสาร์ทีไรช่วงกลางคืนดึกดื่น ชอบออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน และมองความเงียบสงบของยามค่ำคืนไปด้วย บางวันนึกครึ้มใจก็หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป ภาพที่ถ่ายตอนกลางคืนมันรู้สึกสงบไม่วุ่นวายดี ทำแบบนี้ทุกครั้ง ถึงกลับเข้าบ้านนอน หรือบางวันก็ออกมานั่งเล่นกินขนม ฟังเพลง ทำรายงานไปด้วย มันก็เพลินดี ลืมบอกไปค่ะ หนูยังเรียนอยู่ชั้นม.ปลายอยู่เลย ออกมาข้างนอกแบบนี้แม่ดุประจำ แต่คนมันชอบอะเนาะ ทำแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติแล้ว จนมีอยู่คืนนึง หนูจำได้ดีว่า คืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ และเป็นคืนที่ทำให้หนูไม่คิดอยากจะออกมานอกบ้านตอนดึกอีกเลย คืนนั้นหนูออกมานั่งกินขนมและฟังเพลงไปด้วย เวลาตอนนั้นราวๆเที่ยงคืนกว่าๆ ความเงียบทำให้หนูเอารายงานออกมาทำด้วย เพราะจะได้ส่งครูในวันจันทร์ มันเป็นช่วงใกล้จะสอบ หนูที่กำลังจะจบม.หก ต้องรีบเก็บงานส่งให้ครบ จะได้ไม่เสียเวลามาตามงานทีหลัง ทว่านั่งเขียนรายงานอยู่ดีๆ เสียงมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็แทรกความเงียบเข้ามา ด้วยความอยากรู้ตามประสา หนูจึงได้เงยหน้าจากกระดาษและวางปากกาลง เพื่อจะดูหน้าคนที่มันขี่รถที่ดัดแปลงท่อไอเสียจนเสียงดังแสบหูไปหมด สายตามองตรงผ่านรั้วที่สูงแค่อกออกไปตรงถนน ก็เจอเข้ากับชายคนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนน และเหมือนเขาก็กำลังมองมาที่หนูอยู่เหมือนกัน วินาทีนั้นตาประสานตา แต่ใจหนูตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว ผู้ชายคนนั้นกำลังส่งยิ้มให้หนูเหมือนจะทักทาย ทั้งที่เราไม่รู้จักกัน แต่ทว่าพริบตาเดียว รอยยิ้มนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป ปากเขาค่อยๆฉีกยิ้มกว้างขึ้น กว้างขึ้น ชัวร์ค่ะว่าคนปกติไม่มีทางที่จะยิ้มจนปากฉีกไปถึงใบหูได้แน่ วินาทีนั้นขนหัวหนูลุกจนรู้สึกว่าหนังหัวกระตุก คิดอยากวิ่งเข้าบ้านก็ขยับตัวไม่ได้ จะหันหน้าหนีก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มันเหมือนถูกบังคับให้ต้องมองเต็มๆตา ได้แต่ภาวนาให้เจ้าสิ่งนั้นขับรถผ่านไปเร็วๆด้วยเถอะ แต่ดูเหมือนว่าคำภาวนาของหนูจะไม่เป็นผลเท่าไหร่ เพราะรถมอเตอร์ไซค์ผีคันนั้นเคลื่อนผ่านไปข้างหน้าก็จริง แต่หัวเจ้าของร่างกลับค่อยๆบิดหันกลับมาข้างหลัง พร้อมทั้งฉีกยิ้มจนปากฉีก ให้หนูอยู่แบบนั้น มันมองมาที่หนูจนรถค่อยๆหายลับไปในความมืดของต้นไม้ ที่ขึ้นหนาแน่นสองข้างทาง จนไฟกิ่งถนนไม่สามารถส่องลอดผ่านใบไม้ลงมาได้นั่นแหละ หนูถึงกลับมาขยับตัวได้ และรีบกรีดร้องวิ่งเข้าบ้าน แต่คุณเชื่อไหมคะ ทั้งที่หนูร้องเสียงดังขนาดนั้น แต่คนในบ้านไม่มีใครตื่นสักคน หนูยังจดจำความรู้สึกตอนนั้นได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกที่ฉี่จะราดแต่ก็ขยับไปไหนไม่ได้ กลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ไม่รู้จะต้องโทษอะไรก่อนดี หนูที่ไม่เชื่อคำแม่ บ้านที่อยู่ติดถนน หรือว่า วัดที่อยู่ไม่ไกล และเป็นทางผ่านที่มอเตอร์ไซคันนั้นวิ่งไป คุณล่ะคะ เจอแบบนี้อยากออกมานั่งเล่นหน้าบ้านตอนดึกกันบ้างไหม